เดือนนี้ยังไม่ได้อะไรเลย
จะเอาอะไร
เอาพูดแล้วนะ เขาเขาเปย์หนูไหมหรอพี่หนูเปย์เขาเยอะกว่า
เออ
คือเวลาเราเห็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเออเขาน่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อเก็บไว้ก่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออ รอรอโอกาสอย่างเงี้ยเหรอ
รอโอกาสเราค่อยให้ไงราคาไม่เกี่ยง
เออ
เอ อชิ้นไหนที่เขาให้แล้วแล้วทุกๆชิ้นที่เขาให้มากกว่าพี่พี่รู้สึกว่าเออมันมีคุณค่ากับจิตใจ เอาสิเอาสิเอาสิ
ฮะก็ผมก็ต่ออะไรดีๆอะครับอะไรดีๆผมก็อยากต่อให้หมดอะไม่แบบแต่อะไรประสาทที่แบบซ้อนพ้องคำเป็นคำที่ไม่ดีผมก็ไม่อยากจะต่อให้อะไรแต่อะไรที่ดีๆผมก็ต่อให้อยู่แล้วครับ
อะไรบ้างอะไรดีๆอะไรดีๆไม่เห็นให้อะไรเลยเดือนนี้ยังไม่ได้อะไรเลย
ฮะ อะไรดีๆก็มากมายหลายอย่าง เขาเขาเขาชอบ เขาชอบ Star Wars
เดือนนี้ยังไม่ได้อะไรเลย
จะเอาอะไร
เอาพูดแล้วนะ
อ่ะมันอยู่ใน YouTube นะ
เออ
ต้องมีของให้กัน
ตลอด
ตลอดทุกเดือนหรืออะไรยังไงคะ
ก็เป็นไปตามสถานการณ์มากกว่า
เปล่าครับ แซวเล่นๆเฉยๆครับผมก็ถ้ามี
เราได้จริงไหมได้จริงไหม
อะไรนะฮะ
เราได้จริงไหม
มีได้จริงบ้างไหม
เขาจะให้จริงปะล่ะ
เขาเปย์เรามะ อันนี้พี่ถามแบบชาวบ้านที่อยากรู้เขาเปย์เรามะ
นี่ผมไส้แห้งแล้วเนี่ยใจ
คำถามจากชาวบ้าน
เขาเขาเปย์หนูไหมหรอพี่หนูเปย์เขาเยอะกว่า
เออ
ทำไมเราพีพีเป็นสายเปย์อย่างเงี้ยเหรอ
อะไรนะครับ
พีพีเป็นสายเปย์อย่างเงี้ยเหรอ
คือเวลาเราเห็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเออเขาน่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อเก็บไว้ก่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ เออ รอรอโอกาสอย่างเงี้ยเหรอ
รอโอกาสเราค่อยให้ไง
ปกติซื้อให้เขาบ่อยไหมพี่หมายว่าซื้อของที่เห็นว่าเอ้ยนี้เหมาะกับบิวกิ้นแล้วก็เออซื้อไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็มีมีซื้อเก็บเก็บไว้บ้างครับผม
ตอนนี้พี่เก็บไว้บ้างไหมคะที่ยังไม่ได้ให้
มีครับมี
เออ
มีเหรอ
มีจริงๆถามพี่หวานสิ
เออ
จะให้เมื่อไหร่
คือรู้ว่าเขาอยากได้อะไร
บางอย่างมันเป็นของหายากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคราวนี้แบบพอเราเห็นปุ๊บมันแบบมัน limited มากๆเราก็ซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยแบบวันเกิดวันอะไรเราค่อยให้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใกล้วันเกิดยังใกล้วันเกิด
ก็จะเป็นพวกต่างๆที่เขาซื้อให้เหรอเขาซื้อมาเขาก็ถ่ายลงนิดนึงเขาเก็บ
สาม
<laughs> ให้ต่อแซวแซว
คือเรื่องราคา ราคาเราไม่เกี่ยงอยู่แล้ว
ราคาไม่เกี่ยง
เออ
เออ
นี่แสดงว่าเราพุ่งสมควร
อะไรนะครับ
เราพุ่งเหมือนกัน
ก็สายเปย์ไง
ไม่ไม่เป็นอะไรอะไรที่แบบมันมันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าครับผมเรื่องราคามันมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยพี่รู้สึกว่าถ้าให้แล้วเขาชอบมันมันมันดีเขาเขารู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเออมันมันมีค่ามากกว่า
นับไว้ไหมคะว่ากี่ชิ้นแล้ว
นับไว้ไหมคะ
ที่ได้ไปกี่ชิ้นแล้ว
น่าจะเกิน สี่สามสิบสี่สิบได้
เออ
แสดงว่าปีหนึ่งวันพิเศษมันเยอะมากเลยนะแ
ที่อยู่ในส
อะไรนะครับ
สดงว่าปีหนึ่งวันพิเศษมันเยอะมากเลยนะถ้ามันเกินสามสิบชิ้นน่ะ
วันสบตากันครั้งแรก
หมายถึงว่าตั้งแต่รู้จักกันครับ
วันสบตากันครั้งแรก
ตั้งแต่รู้จักกันนะไม่ใช่แบบปีหนึ่งนะหมายถึงว่าตั้งแต่รู้จักกันมาอะไร
อ๋อ
ใช่ครับภายในห้าปีอะไรหกปีแล้วปีนี้ปีที่หกแล้ว
ปีหก
อย่างเวลาซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยมันมันมันคิดว่าถูกใจแค่ไหนเราต้องเดาใจเขาแค่ไหนว่ามันจะถูกใจเขามากไหม
ไม่ใช่หรอก
คนเนี้ยหนูส่วนใหญ่หนูซื้อให้เขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเดาไม่ค่อยยากเลย
รู้ได้ไง
อ่า
เพราะว่าแบบเวลาเขาพูดอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบฟังตลอดไงว่าอาเขา
อืม
เฮ้ยผมเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วผมเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วจริงๆอะ
ช่วงนี้เขาอินอะไรเขาอะไรอย่างงี้
เหมือนเหมือนพี่พี่ค่อนข้างรู้ใจบิวกิ้นเลยว่าเขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาไม่เคยรู้ใจอะไรหนูนะ
อ่า
เออ
เออ
อ่ะเรารู้ใจเขาไหมเธอเ
เรารู้ใจบิวกิ้นไหม
อะไรนะฮะ
ธอรู้ใจเขาไหม
ผมไม่ค่อยชอบพูดเท่าไหร่
เออแต่ที่จริงไลฟ์สไตล์กับเราค่อนข้างจะต่างกันเนอะแต่ว่าเหมือนกับว่าจะอยู่กันได้ด้วยความ
เออ
ล้าน
แตกต่างของไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็จริงๆแล้วเราก็เคารพกันอะไรเงี้ยหมายความว่า
แต่ก็พอได้
อะไรอะไรที่เราเห็นไม่ตรงกันหรืออะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่า เราเราก็ให้ให้ให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำแล้วมันเป็นตัวตนเขาเราก็ไม่ไม่ได้ไปก้าวก่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าหลักหลักๆผมว่าพอเราเห็น ต่างคนต่างมีความสุขกับกับสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองทำผมว่าก็ก็ก็พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้แบบอยากจะให้มันแบบ
พี่พี่ พี่พีบอกว่าราคาแบบไม่ได้ติดแต่ว่าพี่ก็อยากรู้ว่ารวมรวมสามสี่สิบชิ้นเนี่ยเท่าไหร่ล่ะ
อะไรขนาด ประมาณ แปดพัน กว่าล้านนะครับ
ตายแล้ว ซื้อห้างนี้ดีกว่าแปดพันกว่าล้าน
<laughs>
แต่มันต้องหลักล้านแน่นอนแบบ
อ้าว
เออ
อะไรนะครับ
หลัก
มันก็ต้องไม่ธรรมดาหรือเปล่า
แปดหลักอะไรอย่างนี้
ไม่ไม่รู้ว่าพี่แบบซื้อซื้อด้วยความที่แบบอยากให้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่ไม่ได้มองว่าแบบเออเราซื้อไปแล้วเท่ากี่บาทเขาต้องซื้อคืนเรากี่บาทอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้วเคยได้คืนสักครึ่งหรือยังคะ
เออแล้วที่บิวที่บิวกิ้นทำให้เราอ่ะ
อะไรนะครับ
นี่ผมดูเป็นคนหน้าเงินมากเลยตั้งแต่สัมภาษณ์
ไปซื้อคืนหน่อยคืนเดียวว่าอะ
เออ
เดือนเนี้ยซื้อให้หน่อย
อะไรนะ ก็ซื้อให้ตลอดนะ
เออ
เออ
ผมว่าปีนี้ผมก็ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะ
เออปีนี้
แสดงหลายทีแล้ว
มีมีที่ประทับใจนะคะพี่ที่พี่เขาให้
ประทับใจเหรอครับ อืม
มีชิ้นไหน
ทุกชิ้นนะครับคือไม่ไม่ได้รู้สึกว่าชิ้นไหนจะต้องแบบพอชิ้นแพงแล้วประทับใจหรือไม่แพงแล้วประทับใจอะไรอย่างงี้แค่รู้สึกว่าชิ้นไหนที่เขาให้แล้วแล้วทุกๆชิ้นที่เขาให้มากกว่าพี่พี่รู้สึกว่าเออมันมีคุณค่ากับจิตใจพี่
มีตู้มีตู้เฉพาะเลยไหมคะตู้บิวกิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ตัวบิวกิ้น
บอาจจะไม่มีก็อาจจะเก็บๆรวมๆกันบางอย่าง
อ่าหัวเตียงอย่างเงี้ย
ในตู้แล้วกันตู้ชั้นบน
เออ
เออ แล้วบิวกิ้นล่ะมีตู้พีพี
ไม่ไม่ไม่ได้มีตู้แต่ว่าก็จะมีเก๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับที่เก็บไม่ไม่ได้แบบเพราะของมันหลากหลายมากอะไรเงี้ยมันมันไม่ได้แบบเป็นของที่แบบบางอย่างมันเอาไว้ใส่บางอย่างมันเอาไว้ใช้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้เป็นของโชว์หมดอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าเก็บเก็บรวมไว้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาให้แล้วให้เขาแล้วเขาไม่ค่อยใช้
อ่ะค่ะ ค่ะหลังจากนี้สองคนก็จะมุ่งเน้นไปที่งานเพลงซะส่วนใหญ่ใช่ไหมทั้งคู่
จริงๆจริงๆไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นเลยคือผมว่าจริงๆแล้วเราเรามองตัวเองเป็นศิลปินอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งเราเราก็ ดันดันโชคดีที่เราเราดันอินทั้งฝั่งเพลงแล้วก็ฝั่งแสดงด้วยอะไรเงี้ยซึ่งผมซึ่งผมรู้สึกว่าหมายถึงว่าตัวตนเรามันมันบอกสิ่งนั้นว่าเรามีความสุขที่เราจะได้ทำมันทั้งสองอย่างอะไรเงี้ยอย่างอย่างช่วงเนี้ย เราก็ทำงานเพลงเราก็มีความสุข happy กับมันอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า ในในอีกความรู้สึกหนึ่งเราก็คิดถึงงานแสดงแล้วเราก็เหมือนกับว่ารอรองานแสดงที่ที่มันใช่สำหรับเรา ที่ที่เราจะมีโอกาสได้ทำแล้วเราเราอินไปกับมันอยู่เหมือนกันเลย
จริงๆมีมีผู้จัดยื่นบทหรือยื่นอะไรให้จับคู่เราบ้างไหมคะมามามาก
ที่จริง ที่จริงมีติดต่อมาครับผม แต่ว่าด้วย ด้วย เอ่อ ไทม์ไลน์ที่เราวางไว้แล้วด้วย หรือว่าด้วยตัวบทเอง หรืออะไรหลาย ๆ อย่าง เงี้ยครับ คือพอเลย คือเรา สอง คนอยากจะเลือกรับงานที่เหมาะสมกับพวกเราจริง ๆ ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าทำมาแล้วเรา เราอยากจะอินกับมันจริง ๆ ตั้งใจทำมันจริง ๆ ด้วยครับ ก็เลย ก็เลยเลือกอะไรที่มันดูเข้ากับตัวเรา ดูเป็นตัวเราด้วยครับ
ติดไหมที่ว่าแบบต้องเล่นด้วยกันไปเล่นกับคู่อื่นไม่ได้แล้ว
จริงๆก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับจริงๆหมายความว่าอย่างอย่างช่วงที่ผ่านมาพีพีเขาก็มีไปเล่นกับคนอื่นผมก็มีไปเล่นกับคนอื่นมาบ้างอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ว่าหมายถึงว่าพอมันเป็นงานใหญ่ๆมันยังไม่มีโอกาสที่มันเหมือนกับว่า
ใช่
เหมาะเจาะมากกว่าที่เหมือนกับว่าเราเราจะต่างคนต่างไปไปทำงานอื่นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราเราไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยึดติดกันขนาดนั้นว่าว่าเฮ้ยเราจะต้องทำงานคู่กันไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าหมายถึงว่าอย่างอย่างที่บอกผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสมากกว่าอาตอนนี้ของผมนะผมผมก็ค่อนข้างคิดถึงงานแสดงมากเหมือนกันเรารู้สึกว่าเรา มันเป็นสิ่งที่เราเรามีเคยมีความสุขกับมันมากๆแล้วแล้วมันกำลังเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำมันมาในสักพักหนึ่งเราเริ่มคิดถึงเราเริ่มอยากจะเห็นตัวเองเอ่อมีพัฒนาการในในฝั่งนี้เหมือนกันหรือว่าอยากจะลงไปสนุกกับการทำการแสดงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ
อย่างที่บอกคือแต่ว่างานแสดงมันเป็นงานที่มีองค์ประกอบหลายๆอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับว่าทีมที่ทำผู้กำกับบทหรือแม้กระทั่งตัวเราเองที่เราอินกับเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องนั้นไหมหรือว่าวิธีการทำงานแบบนั้นแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มันมันตัดสินใจยากครับเพราะว่าเหมือนว่าเราเราก็ใช้ effort ค่อนข้างสูงในการทำงานแต่ละงานของการแสดงด้วยอะไรเงี้ย
แต่ถ้ามีโอกาสที่ดี แล้วก็เหมาะสมกับพวกเรา พวกเราคิดว่ามัน มันใช่แล้ว เราก็อยากจะทำ
ครับ
แล้วก็ลงไปทำ
ตอนนี้ก็จับมือรับอีเวนต์คู่ไปก่อน
<chuckles> รับอิเวนต์คู่ไปก่อน
อยู่ที่จังหวะและโอกาส
อ่า อ่ะอย่างอย่างซัม Summer Sonic ตอนนี้ได้ซ้อมด้วยกันบ้างหรือยังคะ
จริงๆยังไม่ได้เริ่มซ้อมแต่ว่าช่วงช่วงนี้เราเพิ่งจะสรุปเรื่องของอ่ารูปแบบโชว์เนาะว่าเราอยากจะไปสื่อสารอะไรในฐานะของของศิลปิน
ไทย
ไทยที่เราได้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็เราวางรูปแบบโชว์ยังไงเราจะ balance ความเป็นตัวตนของศิลปินของเรายังไงแล้วเราจะเล่า message ที่เราอยากจะเล่ายังไงอ่าหรือว่ามันเป็นเรื่องของการจัดตารางคิวซ้อมหรือว่าการการทำการหาทีมมาทำ music di หาทำทีมทำโชว์หรือว่าแม้กระทั่งกราฟิกหรือ detail ต่างๆหรือการจัดการเรื่องการการไปที่นั่นอะไรเงี้ยคือพอพอเราเปิดบริษัทที่เราทำเองมันเหมือนกับว่าจริงๆ job เนี้ยเราเรารับมาทำเองเราก็ต้องรับรู้ทุกๆอย่างแล้วก็
อืม
คอย manage สิ่งนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยหลังบ้านจบแล้วต่อไปก็คือตอนนี้วางคิวซ้อมเสร็จแล้วต่อไปก็คือจะเป็น
ครับ
process ของการซ้อมอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือลงไปดู detail เองทุกอย่างในทุกๆโชว์กระบวนการขั้นตอน
เกือบทุก ๆ อย่างครับ
เกือบทุกอย่างจริงๆก็จะมีทีมช่วยแหละครับก็จะมีทีมพี่ๆหลายๆคนมากๆที่ที่เข้ามาช่วยเราตรงนี้แต่ว่าหมายถึงว่าเราเราเราในฐานะของคนที่ทำบริษัทเราก็ต้องลงไปรับรู้สิ่งนี้ด้วยร่วมออกความเห็นร่วมตัดสินใจด้วยอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกว่ามันก็เป็นอีก อีกประสบการณ์หนึ่งที่เราได้ฝึกตัวเองด้วย จากการที่เราไม่ อาจจะไม่ได้รับรู้ว่าคนเบื้องหลังจริง ๆ เขาเหนื่อยขนาดไหนในการกว่าจะคุยงานมาเป็น process ยังไง คราวนี้เรารู้แล้ว เราเข้าใจแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีด้วย เรา ตัวเราเองเราจะได้ไปทำงานหน้า ๆ ได้อย่างเข้าใจเนื้องานมากขึ้นด้วย
เตรียมเตรียมเพลงไว้ยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เตรียมเพลงที่เตรียมไว้เป็นยังไง
ก็จริงๆมันก็ส่วนหนึ่งมันก็ต้องเป็นเพลงเป็นเพลงตัวเราแหละครับเป็นเพลงศิลปินของทั้งพีพีแล้วก็ผมหรือเป็นเพลงคู่อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่า ขออันอันนี้เล่าแบบรวมๆจริงๆมันก็จะมี message ที่เราอยากจะไปเล่าแล้วมันก็จะเป็นเพลงที่มาเสิร์ฟ message message นั้นอยู่เป็นเป็นธีมอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นธีมอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ไม่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวไปรอดูในงานดีกว่า
รอติดตาม ครับผม
แบ่งเวลาในการดูแลตัวเองยังไงอย่างเมื่อวานก็สามงานวันนี้ก็งานวันนั้นก็งานซ้อมเวทีซูเปอร์โซนิกก็ยังต้องซ้อมกันอยู่
ก็ก็จริงๆก็มีมีพี่ๆคอยช่วย balance ให้ด้วยอะไรเงี้ยหมายความว่าพี่ๆผู้จัดการหรือคนเขาก็คอยคอยเหมือนกับว่า
ไว้วันศุกร์บ้าง
คอย manage ให้เราว่าเฮ้ยอันไหนเร่งรีบกว่าอันไหนเร่งรีบน้อยกว่าหรือว่าอันไหนต้องทำก่อนทำหลังหรือว่ามีอะไรต้องทำบ้างเขาก็จะคอยทำให้ชีวิตเราง่ายที่สุดอะไรเงี้ยเราแบบสะดวกสบายในการทำงานที่สุดอะไรเงี้ยก็ก็ก็ยังเขาก็ยังดูความเป็นไปได้ว่าเฮ้ยมันมันหนักแต่ว่ามันก็ยังยังยังไหวแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ไม่ได้ทำให้เราเหมือนกับว่าเหนื่อยจนมากเกินไป
ไว้วันศุกร์บ้างไว้วันเสาร์บ้าง ไว้วันศุกร์บ้างไว้วันเสาร์
ที่จริง
ซ้อมซัมเมอร์โซนิก
ที่จริงที่ล็อกไว้สำหรับซ้อมนะครับผมก็คือล็อกไว้เดือนหน้าเกือบทั้งเดือนเลยแล้วก็อาทิตย์หนึ่งประมาณห้าวันครับผมแล้วก็ในวันที่วันที่ซ้อมอย่างเงี้ยครับพยายามจะไม่รับงานอื่นคือเหมือนเราจะได้โฟเราสองคนจะได้โฟกัสกับงานจริงๆเลย
อย่างบิวกิ้นป่วยเนี่ยเป็นไงบ้างเพราะว่างานก็หนักแล้วก็เริ่มเริ่มกำลังป่วย
ก็จริงๆเราเราหนีไปเที่ยวมาแล้วก็ต้องกลับมาเราก็เหมือน มาชดเชยตอนที่เราไม่อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ก็สนุกสนุกดีครับหมายถึงว่า อ่าจริงๆคิวคิวช่วงเนี้ยมันมันแบบมันมันวางไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวแล้วอะไรเงี้ยว่าเราทำอะไรบ้างแต่ว่าก็ก็ยังไหวอยู่ครับหมายความว่าอันอันไหนที่มันมากเกินไปพี่ๆเขาก็จะคอยดูแลให้เราอยู่
อะไรอ่ะ
ถ้าการป่วยเป็นไงบ้างบิวกิ้นดีขึ้นไหมหรือว่า มันพีพีเขาเป็นห่วงเรามากเลยนะ
อ๋อ
ไว้วันศุกร์บ้าง
เรื่องบิวกิ้นป่วย
ได้ได้อยู่ครับยังยังแบบยังยังยังไหวสบายมากๆครับหมายถึงว่าก็
ไว้วันศุกร์บ้าง เขียนยังไง
มีป่วยป่วยบ้างแต่ว่าก็โดยรวมเราก็ยังยังยังสนุกแล้วก็ยังยังพร้อมทำงาน
พีพีมาดูแลเขาบ้างไหมเนี่ยเวลาเขา
อะไรนะ
คอยเตือนคอยดูแลเขาบ้างไหมตอนเวลาเขา
โรงพยาบาลซ้ำนี่ไอ้โรงพยาบาลสนามเดี๋ยวเรามึง
ตอนเขาป่วยใช่ไหม
ดูแลแล้วมึง
คืออะไรเราช่วยได้เราก็ช่วยหมายความว่าในงานอย่างในงานอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าเขาป่วยอะไรเงี้ยเราเราก็พูดแทนให้ได้บ้างเราก็จะแบบหาเนื้อแบบ คือพยายามแบบช่วยเขาในในในสิ่งที่เราทำได้ โอเคครับผมก็ยังไงอยากขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่มา support พวกเราไม่ว่าจะเป็นงานนี้งานเมื่อวานหรือว่าทุกๆงานเลยพวกเราก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็คือเป็นกำลังใจให้พวกเราจริงๆเนาะในการในการทำงานหลายๆงานให้มันผ่านไปได้ถ้าไม่มีพวกเขาพี่รู้สึกว่าเราสองคนก็ไม่มายืนตรงนี้ด้วยแล้วก็อะไรหลายๆอย่างที่เราได้มาเรารู้สึกว่าเราเราอยากจะตั้งใจทำงานข้างหน้าทำงานที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าเนี่ยให้มันดีเพื่อตอบแทนพวกเขาเนาะ พี่กิน
ก็จริงๆดีดีใจมากแล้วก็เหมือนกับว่ามีความสุขมากๆอะไรเงี้ยหมายความว่าอย่างอย่างที่อย่างที่พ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 ี่ถามอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าการที่เราอยากจะออกมาทำงานทุกวันอยากจะออกมาเจอทุกๆคนอะไรเงี้ยส่วนหนึ่งเพราะเรารู้ว่ามีคนรอดูเราอยู่มีคนที่ให้คุณค่ากับกับตัวเราที่เราจะมามาอยู่ในที่ต่างๆอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ต้องไม่ทำให้เขาเสียเวลาเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดทำให้กับให้คุ้มกับเวลาที่เขาเสียมาคุ้มกับความรู้สึกความคาดหวังที่เขามีให้กับเราทั้งคู่อะไรเงี้ยเราก็เต็มที่แล้วก็แล้วก็ไม่มี ไม่มี ไม่มีเหตุผลที่จะแบบอยากจะพักเพราะเรามีความสุขกับทุกๆครั้งที่เราได้ออกมาเจอทุกๆคน
ครับ